สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้านะครับ โดยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทางเพจของ Facebook เนี่ยเขามีให้เราไว้ใช้งานกัน เพื่อความสะดวกในการจะบริหารเพจของเรา นะครับ ให้เติบโตเข้าไปข้างหน้า ตอนนี้ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็มาตรงเครื่องมือการเผยแพร่นะครับ ตรงนี้จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ เรากดตรงที่โพสต์ที่กำหนดเวลาไว้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่สร้างครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะโพสต์ตามปกติทั่วไปได้เลยครับ ผมก็เตรียมโพสต์ไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็เลือกรายละเอียดเหมือนกันโพสต์ปกติเลยครับ ตรงนี้จะมีคำว่ากำหนดเวลา เรากดกำหนดเวลาได้เลย ซึ่งระบบก็จะมีการแนะนำครับว่าเวลาไหนที่มัน work ที่สุดใน ระบบที่เขากำหนดมา แต่เราสามารถกำหนดได้เลยว่าเราอยากจะโพสต์ยังไง วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ผมก็จะโพสต์ให้มัน ตั้งเวลาโพสต์เอาไว้ให้มันออกมาให้คนได้เห็นประมาณเวลา หนึ่งทุ่ม ยี่สิบ นาที นะครับ หลังจากนั้นก็กดกำหนดเวลา เพียงเท่านี้ก็พอ หนึ่งทุ่มยี่สิบ นาทีโพสต์นี้ก็จะ โพสต์ขึ้นมาเองโดยปกติ ซึ่ง ตรงนี้ครับเราสามารถตั้งเวลาโพสต์ได้เยอะแยะเลยครับ แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ ไม่มีเวลาในการที่จะมาโพสต์ทุกๆวัน ผมแนะนำวิธีการนี้นะครับ จะทำให้เราประหยัดเวลาในการบริหารเพจของเรา ให้เติบโตและมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ทำให้ลูกเพจไม่หนีหายไปจากเพจของเรา โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกๆคน สวัสดีครับ